ครับ วันนี้บ่าวแจ๊คจะมารีวิวของนะครับ มารีวิว อุปกรณ์แต่งรถนั่นแหละท่านผู้ชม พอดีแจ็คไปเชียงใหม่แล้วกลับจากเชียงใหม่มาเนาะบ่าวแจ็คก็มาถึงบ้านแล้วบ่าวแจ็คก็ได้รับกล่องเนี่ยอีแม่เปิ้นเก็บไว้ให้แจ็คนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้แกะกล่องด้วยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์แต่งรถนะครับ CB500X อะครับ มันเป็นลิ้นนะครับ เป็นลิ้น <laughs> ที่กันดีดล้ออ่ะบังโคลนหน้าครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ยี่ห้ออันนี้ของ อะไรร้านเปิ้ลเนาะร้านเปิ้ลชื่ออันเนี้ยนะครับบ่าวแจ็คกับเจ๊เก่งภาษาอังกฤษนะอ่านจะใดกับบอกท่านผู้ชมอ่านเอาเองเนอะแต่บ่าวแจ็คอ่านว่า Project A นะครับและอันหลังนี่อะไรซิ่งซิ่งนี่แหละ นั่นแหละ <laughs> เนี่ยครับแจ็คสั่งอันนี้มาเนาะมันเป็นกันดีดเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะแกะให้ท่านผู้ชมดูเนาะเพราะว่าแจ็คเคยสั่งนะแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยนะแต่มัน เนื้อผ้ามันบ่เหมือนกันนะครับ คิดว่านะเพราะว่าอันนี้มันเป็นของแท้หรอกและอันของบ่าวแจ้งมันเอาไปมาเป็นของปลอมวะของมัน คุณภาพมันนะแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะถ้าท่านผู้ชมเคยสั่งทางออนไลน์อ่ะทางออนไลน์บ่าวแจ้งซื้อมาแค่200-300กว่าบาทนี่แหละประมาณนั้นนะไอตัวเนี่ยกันดีดบังโคลนอ่ะ แล้วแจ็คก็เลยคิดว่ามันใช้ทุกวันทุกวันแล้วก็บางทีมันไปโดนน้ำมันเนาะเราล้างรถแล้วก็โดนแดดเนี่ยแล้วก็ฝุ่นเฟินแล้วก็โคลนมันไปจับ แล้วก็ไอตัวนั้นนะมันเป็นแบบไฟเบอร์อะตัวที่แจ็คซื้อมานะสรุปแล้วตัวอันที่แจ็คซื้อมาอันก่อนเนี่ยนะมันแบบคล้ายๆมันเป็นแทบจะเป็นของปลอมแล้วก็บอกว่าอันนี้แจ็คคิดเองเนอะท่านผู้ชม อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ และแจ็คก็มาคิดดูเนาะพอใช้ไปใช้ไปนี่เนื้อมันอะแบบผิวมันอะผิวมันแบบมันบ่ค่อยแข็งแรงอะเหมือนกับมันจะผุๆเนาะ แล้วมันมีรูมีอะไรอยู่ของมันนะแจ็คเลยตัดสินใจจะเอาตัวนี้มาใช้เนาะเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะแกะให้ท่านผู้ชมดูไอ้ตัวนี้นะมันเป็นตัวเป็นพลาสติกเลยนะบ่ใช่เป็นไฟเบอร์เนอะ ของ พลาสติก ABS อะไรเนี่ยประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชม เจ๊ก็ไม่ใช่ค่อยหูสักเท่าใดแต่เจ๊ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือของแท้มาอันนี้ก็ตกราคาละ ตัวใดเดี๋ยวเจ๊จะติดแปะไว้ที่ลิงก์นะครับท่านผู้ชมแต่บักเกินพันครับ900 900บาทว่า990 900ประมาณเนี่ยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊จะแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับขอแป๊บนึงเนอะ บ่าวเอเนาะครับเปิ้ลก็ บ่าวเจ๊ก็ได้จากของเปิ้ลเนี่ยแหละ ขอโทษด้วยนะครับบ่าวแจ๊คอู้กำเมืองนะครับ เมืองผสมไทยนั่นแหละครับท่านผู้ชม เป็นสไตล์ของบ่าวแจ๊คนะครับ บางทีถ้าบ่ฮู้บ่เข้าใจนะ ก็ถามบ่าวแจ๊คได้เนอะ อันนี้ตรงนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ ท่านผู้ชมสนใจนะ ถามบ่าวแจ๊คได้เนอะ บ่าวแจ๊คบ่ได้โฆษณาเปิ้นนะ แต่บ่าวแจ๊คคิดว่าไอ้ผลิตสินค้าตัวเนี้ยร้านเปิ้นนะ ของเปิ้นมันเป็นของแท้ท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ยครับ หน้าตาเป็นแบบอี้นี่ครับ เปิ้นก็ห่อมาแบบนี้ใส่ถุงพลาสติกมาหื้อเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นพลาสติกเดี๋ยวจะแกะดู เดี๋ยวนะ แกะ กลัวเอามือไปตัดโดน เดี๋ยวจะแกะ เนี่ยสินค้าท่านผู้ชมก็เคยเห็นเนาะในออนไลน์อะ ในออนไลน์อะ ก็มีรูปตัว A เหมือนกันเนี่ย ตัว A เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะ ตรงใต้ๆเนี่ยที่ของบ่าวแจ๊คซื้อมาครั้งแรกอันนั้นนะ มันไม่ใช่เนื้อผ้าเป็นแบบ มันไม่ใช่เป็นพลาสติกแบบเนี้ยอันนี้ ABS เป็นพลาสติกเนาะ ความแข็งแรงของมันโอเคเลยครับท่านผู้ชม ไอ้ไฟเบอร์ตัวไฟเบอร์นะ ตรงนี้นะ เราจะมองภาพ มองมันนะ มันจะเป็นรูปนัก มันเหมือนกับเยื่ออะไรอย่างกับโห แล้วก็มันจะมีรูแผลเนี่ย เป็นรูเท่ากับนิ้วชี้เราอะแหย่เข้าไปได้นะ แล้วก็เวลาถ้ามัน คิดว่ามันโดนน้ำมากๆ มันจะก่อนนะ แต่อันนี้ตัวจริงมันบ่มีรูอะครับท่านผู้ชม แข็งแรงเลย เดี๋ยวเจ๊กจะไปเปลี่ยน เจ๊กจะไปให้ช่างเขาไปใส่ จริงๆเขาไม่ให้กาวมาด้วยเนาะ ให้กาว 3M เนี่ย มันก็ทนแล้วนะ แต่ถ้าเจ๊กจะให้มันทนกว่านี้นะ เดี๋ยวเจ๊กไปเจาะรูตรงนี้สองข้าง เอาน็อตใส่ เอาน็อตที่ว่ากันน้ำได้ เป็นน็อตอลูมิเนียมอะไรเนี่ย เพราะว่าของเจ๊กใส่มาแล้วเนาะ ใส่ตัวนั้น ตัวนั้นน่ะ ตัวที่เจ๊กสั่งมาอันแรกเนาะ ที่ว่าของมัน 300 กว่าบาท 200 กว่าบาทเนี่ย เจ๊กเจาะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงรูมันนะ รูมันเหมือนกับมันจะแตกอ่ะ เพราะว่ามันกรอบอ่ะเนาะ แต่พลาสติกนี่นะ สงสัยเจาะแล้วนะ ก็คงแบบแตกแล้ว เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ เนี่ย โอเคเลย เนื้อผ้าของเปิ้นดีแล้วเนี่ย 900 กว่าบาท จะว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันทนเนาะ ทน คิดว่าทนแหละ ยังไม่ได้ใจ๊เตื้อนะ แต่เจ๊คิดว่ามันทนแหละ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกไง <laughs> ไอตัวแรกที่บ่าวแจ๊คซื้อมานะ หน้าตามันตรงนี้มันก็คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม แต่ตัวเนื้อผ้ามันอะ เนื้อผิวมันอะ มันบ่เหมือนกัน อันนี้ละเอียดกว่า อันนี้ละเอียดมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเจ๊กจะไปติด เดี๋ยวตัวเจาะนี้เจ๊กไม่มีตัวเจาะรูนะ เจาะรูเพื่อจะยึดน็อตเนาะ เดี๋ยวเจ๊กไปให้ช่างร้านประจำเจ๊กเจาะให้ แล้วก็ใส่ ตัวนี้ก็กาวใส่ เดี๋ยวเจ๊กก็จะเอาตัวนั้นมาให้ท่านผู้ชมดูนะ ตัวที่เจ๊กใส่ครั้งแรก และรู้สึกว่ามันจะไปแล้วอ่ะ มันจะ ตัวเนี่ยมันจะไปแล้วนะครับ โอเคนะยังไงนะ เดี๋ยว โปรเจกต์จะ ทำคลิปไอตัวนั้นให้ท่านผู้ชมดูเนอะ นี่ สวยสวยสวย สวยสวยสวย ครับ ตอนแรกบ่าวแจ็คก็กะจะเอามาเปลี่ยนเลยนะตอนนี้นะครับท่านผู้ชม แต่พอดีอุปกรณ์บ่าวแจ็คเจาะรูมันยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวจะต้องให้ร้านมาทำให้นะครับ จะเอาไปให้ทางร้านนะใส่ให้ครับ และอีกอย่างเดี๋ยวบ่าวแจ็คกำลังสั่งไอ้ที่กันดีดข้างหลังด้วยครับ กันดีด ของ ยี่ห้อหนึ่งอะครับ คอยเข้ามาทีเดียวแล้วเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะเอากันดีดไปใส่พร้อมกันนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมมาดูเนาะไอตัวที่บ่าวแจ็คใส่ ครั้งก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับ มันเนื้อมันก็ เนี่ยครับ เนี่ยตัวละเอียดมัน สังเกตดูนะครับ สังเกตดูเนื้อมันนะ อันนี้มันจะ แบบค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ฝั่งเนี้ยอันนี้ของแท้นะเนื้อมันอะเนื้อมันแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้อันของแท้อะ มันจะมีความ แข็งแรงคิดว่าแข็งแรงกว่าเลยล่ะ ดูดิ สีมันจะแตกต่างกันนะ สีที่บ่าวแจ็คเนี่ยขยับเนี่ยคือของแท้ สีมันจะแลดูเข้มๆกว่าเนาะ งานมันละเอียดเยอะเลย นะครับ ด้านในนี้บ่าวแจ็คดูแล้วนะ มันก็สีมันก็คล้ายๆกันแต่เวลาเราเจาะเข้าไปอ่ะ มันจะเป็น แบบไอ อะไรอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวไงแล้วบ่าวแจ็คจะเอาอันนี้มาติดอย่างเงี้ย นะครับท่านผู้ชม มันก็พอดิบพอดี แล้วบ่าวแจ็คก็เจาะรู รูให้มันแน่น ให้มันยึดแน่นเลยไงท่านผู้ชม จะได้ไม่ให้มัน อนาคตมันจะต้องมีการหลุดแหละ เพราะว่ากาวนี้นะมันโดนน้ำโดนแดดเรื่อยๆเนาะ มันก็ต้องหลุด เพราะฉะนั้นอ่ะบ่าวแจ็คใส่ไอ้ตัวน็อตตรงเนี้ย อันนี้มันกันน้ำมันเป็นอลูมิเนียม มันก็เลย ไม่มีที่มันจะไม่เป็นอะไร อะไรอะ ที่มันกินอะ เวลาจะพูดนะพูดยากๆอะไรวะ <laughs> อะไรอะ อะไรเดี๋ยวนึกให้ได้ ถ้านึกไม่ได้ก็จะไม่เลิก อะไรวะ ที่ฝนมันกินแล้วมันก็จะเป็นไอ้สีทองทองนะ ไอ้สีทองแดงทองแดงทองแดงอ่ะ เดี๋ยวค่อยพูด นะครับ เห็นไหม สีความเนื้อมันคนละอย่างกันเลย โอเค เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะถอดอันที่บ่าวแจ็คซื้อทางออนไลน์ตรงนั้นอะ มาใส่ของแท้นี้ดีกว่า แพงกว่า แต่เรา คุณภาพมันคงดีกว่า แน่นอนครับ